ดีค่ะทุกคนวันนี้ก็ Pinja เอาคลิปเก่ามาเล่าใหม่จ้า จริงๆแล้วคลิปนี้เป็นคลิปที่ว่าไม่ได้ถ่ายเพื่อที่มาโชว์ใครแบบว่าสไตล์ที่แบบมาลงเพจลง YouTube หรือว่าอะไรพวกนี้นะคะ เป็นคลิปที่แวะเก็บเห็ดแบบกระทันหันค่ะ สังเกตได้ที่มีดของ Pinja นะคะ ก็คือไม่ใช่มีดเก็บเห็ดค่ะ และมันก็เป็นจังหวะที่บังเอิญเจอเห็ดที่เยอะมากๆ แล้วมันก็อดไม่ได้ที่จะต้องแวะเอานะคะ ทุกคนดูสิคือเยอะมากเลยจริงๆนะ แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจที่แบบจะถ่ายให้สวยแบบพิถีพิถันคือรีบๆๆถ่าย เพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ Pinja จะต้องไปเก็บผลไม้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ มีคนรออยู่ด้วยค่ะ คือมากับเพื่อนฝรั่ง และเขาก็รอเราด้วย Pinja ก็เลยรีบเก็บเอาแต่เห็ดที่มันเล็กๆค่ะ ก็คือถ้าบานแล้วแก่แล้วคือไม่เอาแล้วนะ คือเลือกเอาแต่ดอกเล็กๆเลยนะ และก็ดอกสวยๆด้วย สไตล์นี้เลยค่ะ ก็คือรีบมากนะคะ สังเกตด้วยการที่แบบว่า คือรีบเอารีบเอาอะ ที่ถ่ายก็เพราะว่าถ่ายไปลง Facebook ส่วนตัวนะคะ ไม่ได้เปิดสาธารณะด้วยนะคลิปนี้ เพราะว่าเอาไปอวดพ่อแม่พี่น้องญาติตัวเองนี่แหละค่ะ ให้เห็นใน Facebook อะเนาะ และก็จะเก็บแบบไม่พิถีพิถันเลย เก็บแบบรีบมากเลยนะคะ แล้วก็เคยเอาไปลงในเพจแล้วก็ YouTube แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ว่า Pinja เยอะเลยว่าเก็บเห็ดตัดแบบนี้แบบเสียดายขาเห็ดอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หลายคนก็บอกว่าเออไม่ปิดหลุมเห็ดบ้างอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เอาจริงๆแล้วเวลาที่ Pinja ดูคลิปคนไทยเก็บเห็ดในประเทศไทย ส่วนใหญ่แล้ว Pinja ก็ไม่เห็นว่าใครจะ ปิดฝังหลุมสักคนนะคะ ก็เห็นเก็บแล้วก็ไปเลยนี่คะ <laughs> แต่ว่าคนที่เก็บเห็ดอยู่เมืองนอกคือโดนว่าบ่อยมาก อ่ะทุกคนสังเกตอุปกรณ์ที่ Pinja เอามาคืออะไรดูถังค่ะ เป็นถังใส่ผลไม้คือไม่มีตะกร้าเห็ดเลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจมาหาเห็ดค่ะมาเก็บผลไม้แล้วบังเอิญเจอเห็ดก็เลยตัดเห็ดแบบรีบๆแล้วก็ถ่ายแบบกระทันหันมากๆเลยค่ะทุกคนกรณีที่รีบไปเก็บผลไม้ เพราะว่าลูกค้าที่สั่งผลไม้เขารออยู่ค่ะ ก็เลยต้องรีบนะคะ นี่ไงพอจะกลับมันก็ดันเจออีกแล้วทุกคนก็เป็นซะอย่างเงี้ยคือเห็ดมันเยอะมาก มันเยอะมากแล้วเราเสียดายไงเนี่ยเราก็รีบเอานะคะ หลายๆคนก็จะบ่นแล้วอู้ดูสิตัดแบบน่าเสียดายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือจะบอกนะว่าเห็ดฟินแลนด์นี่คือเยอะมากๆเลยนะคะ เยอะมากจริงๆค่ะ ถึง Pinja ไม่เก็บก็คือโรยทิ้งนะคะ อยู่ในป่าเลยค่ะ ไม่มีใครไปเอาเลยค่ะ บางคนก็จะถามว่าแล้วฝรั่งเขาไม่เก็บกินเหรอเขาก็เก็บกินเหมือนกันแหละ แต่มันเยอะไงมันเยอะจนเขาไม่รู้เขาจะกินกันยังไงแล้วไง เนี่ยค่ะแล้ว Pinja ก็มาเจอเห็ดอันนี้อีกแล้วเห็ดส้มขาลายค่ะ ก็เอาอีกค่ะ เห็นมันเล็กๆดีเนาะดอกมันยังไม่บานก็เออเอา นี่แหละค่ะวันไหนที่ไม่ตั้งใจมาเห็ดมันจะเจอเห็ดเยอะอย่างนี้แหละค่ะทุกคนถุงไม้ถุงมือก็คือไม่ได้ใส่เล็บดำมากเนื่องจากเก็บผลไม้แล้วก็เลือกผลไม้บลูเบอร์รี่เล็บก็เลยดำนะ อ่ะดูสิเต็มป่าขนาดเนี้ยอ่ะคิดดูว่าคือเยอะมากๆเลยก็คือจะกลับแล้วก็เจอจะกลับแล้วก็เจออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะให้ทุกคนดูบรรยากาศนะคะว่ามันเยอะแบบนี้จริงๆนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าปีนี้มีเยอะ Pinja จะเก็บให้สวยๆงามๆให้ทุกคนได้รับชมเลยจริงๆค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังอยากดู Pinja เก็บเห็ดอีกก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กับ Pinja ด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆคอมเมนต์เลยค่ะ และก็ไม่ต้องคอมเมนต์ด่า Pinja มากนะคะ ส- สงสารบ้างเหอะ ดูมีดก็ไม่ได้เป็นมีดที่ตั้งใจมาตัดเห็ดเลยค่ะ ไม่ใช่มีดเก็บเห็ด มีดเข้าป่าเองจ้า ดูสิเห็ดเยอะมาก แต่แก่แล้วนะอันเนี้ย อืม ทั้ง อ่า ถังนะคะ ที่มาใส่ก็คือถังใส่ผลไม้ มีดก็ไม่ใช่มีดเก็บเห็ด ถ่ายก็แบบไวมาก รีบมาก เพราะเพื่อนฝรั่งก็รอแล้วก็เรียกหลายรอบแล้วด้วยนะคะ ก็คือมันเป็นเหตุการณ์ที่รีบจริงๆนะคะทุกคน ปีนี้ถ้าเจอเห็ดเยอะๆก็จะถ่ายมาให้ทุกคนดูนะคะ ก็ป่าเดิมแหละค่ะ มันจะขึ้นป่าเดิมเนาะ ทุกคนดูสิ <laughs> คือถ้าเรามาเจอจังหวะแบบเนี้ย คือเห็ดที่แบบว่ากำลังขึ้นใหม่ๆแบบเนี้ย คือมันสวยงามมาก และเนี่ยสรุปจะได้กลับไหมล่ะคะ ก็คือเจออย่างนี้เรื่อยๆ อะดูขาเขาก่อน Pinja ตัดแต่ Pinja ก็ระวังอยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าดอกสวยๆก็เออ ก็ตัดประมาณนี้แหละค่ะ แต่เอาจริงๆบางดอกนะคะ ก็คือมีหนอนเยอะมากเลยค่ะ ทุกคนดูสิ จังหวะนี้คือแบตเตอรี่หมดจ้า ทุกคนจ้า ไปแล้วค่ะทุกคน <laughs> บ๊ายบาย ฝากกดแชร์ด้วย